สวัสดีครับวันนี้ผมอยู่กับน้องเจนะครับ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ เอ่อน้องเจมาเยี่ยมที่ฟาร์มนะครับเราวันนี้เพิ่งกินข้าวเสร็จกันเนาะ
ครับ
แล้วน้องเอานี่ครับมาให้ดูนะ น้ำที่ใสนี่คืออะไรรู้ไหมมันคือน้ำด่าง alkaline นะครับ ซึ่งผลิตจากกระบวนการธรรมชาติเนาะ
ครับ
เอ่ออยากให้น้องอธิบายพี่ฟังหน่อยว่า น้ำด่างเนี่ยมันทำมันคืออะไร
คืออะไร
เออแล้วทำจากอะไรเนาะ
น้ำด่างก็คือน้ำอัลคาไลน์ในภาษาภาษาภาษาอะไรนะภาษาสามัญภาษาอังกฤษ
ภาษาอังกฤษ อ่า
มันบ้านก็จะเรียกน้ำขี้เถ้า น้ำด่างใช่ไหมครับ
อ่า อ่าอ่า
แต่บังเอิญว่าน้ำด่างตัวเนี้ยผลิตมาจากเปลือกมะพร้าวน้ำหอมที่ราชจังหวัดราชบุรีครับ
อ่า
เพราะว่าทำไมต้องไปที่โน่น เพราะว่าที่โน่นมีของเยอะมาก เปลือกมะพร้าวน้ำหอมร้อยเปอร์เซ็นต์
อ่า
ตากให้แห้งก็มาเผาด้วยอุณหภูมิที่สูงทับถมทับถมทับถมขึ้นนี่ก็ตกผลึก
อ่า
พอตกผลึกปุ๊บจะจับก้อนทีเนี้ยการเผาก็ จะเป็นการเผาที่ร้อยเปอร์เซ็นต์อุณหภูมิสูงฉะนั้นไปหมักน้ำแล้วก็จะ ไม่เหลือง
อืม
ทำให้รสชาติน้ำมีคุณภาพไม่เหม็น ไม่เฟือน
อ่า อ่า
ใช่ไหมครับ ทีเนี้ยกระบวนการต่อไปก็คือเราจะเอาขี้เถ้าเนี่ยเราจะเผาในช่วงห้วงเวลาห้วงเวลาเดียวที่เก็บสต็อกได้ก็คือ ฤดูแล้งใช่ไหมครับ
อ๋อ
ไม่มีฝนถึงจะตากได้ครับ
อ่า
ใช่ใช่ใช่จะต่างกันทำกันครับ
ถ้างั้นนะขี้เถ้านี่จะจะเผาเฉพาะตอนหน้าแล้ง
หน้าแล้งแล้วสต็อกไว้เป็นตันๆ
สรุปก็คือไอ้ตัวเนี้ยเนี่ยคือผลิตจากอ่า
เปลือก ขี้เถ้ามะพร้าวน้ำหอมไอ้กาบมะพร้าว
กาบกาบมะพร้าวนั่นแหละเออกาบมะพร้าวน้ำหอมเออ
น้ำหอมร้อยเปอร์เซ็นต์
ร้อยเปอร์เซ็นต์เนาะ
ไม่มีอะไรมาเจือปนเลยครับ
อ่าโอเคแล้วก็มาเป็นน้ำอย่างนี้ได้ยังไงอะ
น้ำนี้เป็นได้ยังไงเราก็จะไปหมักในโอ่งมังกรหนึ่งต่อห้าขี้เถ้าหนึ่งกิโลน้ำห้าลิตร
อ่า
ใช้เวลาหมักก็ประมาณ
อ๋อ
หนึ่งเดือนเกือบหนึ่งเดือนสองอาทิตย์ขึ้นไปครับ
อ๋ออ๋ออ๋อ เอาแล้วแล้วมีตะไคร้นี่ไอ้ยมีมีใบมะใบเตยมาด้วยคืออะไรเห็นบอกว่ามีกลิ่นใบเตยด้วย
ทีเนี้ย ใช่ไหม ตัวนี้ครับตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ไม่มีตะกอนนะนะ
อ่า
ก็คือเป็นน้ำที่เป็นด่างที่มีด่างก็คือมีค่า พี เอช ที่สูง
อ่านี่นี่เท่าไหร่พี
ไม่ใช่เป็นกรดนะครับ
เอช เท่าไหร่
สิบสามครับสิบสองสิบสองถึงสิบสาม
พี เอชสิบสาม อ๋อโอเค
ตัวนี้สิบสองจุดห้าถึงสิบสามอยู่ประมาณ
มันเข้มข้นมากนะครับสิบสองถึงสิบสาม
ทานเลยไม่ได้นะครับ
อ่า
เดี๋ยว มันล้างจานได้เลยนะ
อ่าอ่า
ไปทำน้ำยาล้างจานชะล้างได้
อ่าอ่า
ฉะนั้นตัวนี้ไปล้างลำไส้ได้ไปล้างไขมันในเส้นเลือดได้
อ่า
คุณไม่ต้องไปทำใช่ครับ
อ่าเราต้องมาเจือจางเนาะ อ่า
ทีนี้ผมคือถ้าผสมดีนะมันจะหวานลิ้นน้ำจะมีน้ำหนัก คำว่ามีน้ำหนักก็คือไม่เฟื่อนครับถ้าคุณผสมดีน้ำจะมีน้ำหนักใช้คำว่ามีน้ำหนักจะนุ่มลิ้นลื่นลิ้นแบบ
อ่า อ่าอ่า
อร่อยอะ
อ่า
ครับ ผมยังมองว่ามันมันต้องอร่อยดีแล้วก็มีประโยชน์ด้วยไงเราก็เลยเอาใบเตยเนี่ย
อ่า
ต่อหม้อหนึ่งเนี่ยก็จะใช้ใบเตยอยู่ประมาณสิบกิโล
อ่า
ใบเตยเนี่ยต้องปลูกปลูกใช้เวลาปลูกก็ต้องหนึ่งปีถึงจะหอมใช่ไหมครับ
อ๋อ อ่า ใช้ใบเตยที่มีอายุหนึ่งปีเนาะ
ครับครับใบเตยหนามใบเตยหอมเนี่ยจะมีหนามอยู่ด้านข้าง
อ่าในการ อ่า
เนี่ยตรงปลายจะมีหนามก็เรียกเตยหอม
อ่า
ครับทีนี้เราก็มากลั่นกระบวนการกลั่นก็คือควบแน่น ควบแน่นเนี่ยเป็นหยดน้ำเหมือนต้มเหล้าครับง่ายๆครับ
อ่า อ่าอ่าอ่า
ใช้หัวใบเตยไม่ต้องต้มนานแล้วก็เอาหัวใบเตยเนี่ย ใช้ใบเตยเยอะมากหยดติ้งติ้งติ้งเหมือนเหล้าเราก็มาผสมกับน้ำด่าง ตัวใบเตยจะคงสภาพที่ไม่บูดไม่เน่าได้กับน้ำด่าง
อ๋อ อ๋อพี่นึกว่าเอาเอา ไปผสมในน้ำด่างแล้วก็ค่อยมาจุดเดือดไม่ไม่ใช่
ไม่ครับไม่ได้
อ๋อ
น้ำด่างก็ต่างหากตัวนี้ใบเตยก็กันต่างหากก็เป็นเหมือนหัวเหล้าแล้วก็เรา mix กัน
แล้วก็ ก็ไปกลั่นต่างหากอ๋อแล้วก็เอามา mix กันอ๋อ
ครับ ก็จะมีน้ำใบเตยอยู่ไม่เยอะครับแต่ต้องเป็นหัวน้ำน้ำน้ำใบเตยแล้วนะ
โอเค อ่าอ่าอ่าที่ควบแน่นมา
กลั่นนานก็จะเหม็นตุหน่วงควบแน่นมาต้องเอาหัวเหมือนหัวเหล้าแรงๆเลย
อ่าอ่า
ใช่ทีเนี้ยการสังเคราะห์ก็ไม่ใช่ว่าเราหยดน้ำหัวเชื้อใบเตยตามท้องตลาดไปไม่ใช่นะครับ
อ่า
นี่คือ คุณไปน่าจะรู้ไป search ในอินเทอร์เน็ตก็ได้ว่าตัวนี้คือประโยชน์อะไรของของของสมุนไพรใช่ไหม
น้ำเตยอ่าอ่า
ใช่ไหมครับ บำรุงหัวใจแม่บอกบำรุงหัวใจนี่เห็นไหมอาจจะมีอีก
อ่า อ่า
อร่อยดีครับมีประโยชน์ลดกรดในร่างกายเหมือนดินนะครับทำนาทำสวนใช้เคมีเยอะเราก็ทานเคมีอาหารพืชผักทุกอย่างนะ
อ่าอ่า
หมูสารพัดเร่ง ใช่ไหมครับ
อ่า
เเราไม่เอ่ย ซี พี ก็เอาทำไม
อ่าอ่า
หมูมันทุกอย่างครับทุกนี้ทุกวันนี้ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ที่มาจากกรรมวิธีการคือไม่ไม่ออร์แกนิกอ่ะพูดง่ายๆทีนี้สะสมเกิดความเป็นกรดในร่างกาย
อ่าอ่า
บางคนก็เป็นกรดไหลย้อนมั่งกินเนื้อสัตว์เยอะกรดไหลย้อนเพราะเนื่องจากร่างกายกรดเยอะตัวนี้ก็ไปปรับลดกรดในร่างกาย
อ่า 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 อืม
เป็นมะเร็งก็ลดกรดในร่างกาย
อืม
มะเร็งชอบอยู่ในสภาพความเป็นกรดโตเร็วในมันกรดเอาน้ำด่างไปปรับเขามีที่อยู่อาศัยไม่ใช่น้ำมันกัญชาไปฆ่าเชื้อ
อืม อ่า อ๋อถ้างั้นก็คือการกินน้ำด่างคือการที่ไปช่วยลดกรดในร่างกาย
มันย่อย ปรับ ปรับสภาพให้เป็นกลาง
อ่า
แล้วไม่ใช่แค่นั้นนะครับ ตัวน้ำด่างเนี่ยสามารถย่อยไขมันได้ล้างจานได้นะครับแต่เราเนี่ยเราดื่มน้อยๆผสมน้ำให้พอดีค่า
อ่า
พี เอช อยู่ที่ เจ็ดจุดหก แต่คุณไม่ต้องมีมีกระดาษเทส
อ่า เจ็ดถึงแปดเนาะประมาณนั้น
เราจะไม่ต้องไปมันยาก เจ็ดจุดหก เจ็ดจุดแปด ก็คือค่าที่เป็นกลางครับจะหวานลิ้นพอดี
อ่า
เราไม่มีกระดาษ tester หรอกเราก็ใช้ปากเราเนี่ย tester ครับ
อ่าอ่า
ผสมแล้วเขย่าเขย่าแล้วก็ชิมดูว่าอ่าหวานลิ้นแสดงว่าเขาน่ะพอดีมากเลยหวานลิ้นถ้าเฟือนแสดงว่าหัวเชื้อเยอะไป
อ่า อ่า
ครับ ค่าที่ผมผสมก็อยู่น้ำอยู่เนี่ยสิบสาม พี เอช ก็อยู่ที่การผสม หนึ่งจุดห้า ลิตรน้ำลิตรครึ่งขวดสิงใหญ่ครับ
อืม อืม
ก็หนึ่งช้อนโต๊ะสิบ ซีซีก็หนึ่งช้อนโต๊ะ
อืม อืมอืม
โดยประมาณนะครับบวกลบบวกลบ
อืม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 
ก็ไป test เอาใครเป็นกรดไหลย้อนก็เค็มๆนิดนึง จะบรรเทาได้นะตอนนั้นเลยแล้วถ้าคุณกินหมดขวดเนี้ย
อ่า อ่า
คุณจะหายจากกรดไหลย้อนเลย
อ่า
ขวดหรือสองขวดเนี่ย
อ่า
หนึ่งเดือนสองเดือนเพราะว่าที่หัวเชื้อทานนี่นะนะครับ
อ่า
ขวดน้ำเนี่ยสมมติมีขวดน้ำนี่หนึ่งลิตรเนี่ยนี่คือน้ำหนึ่งลิตรนะครับ
ครับ
คุณก็ใส่แค่ฝาของตัวเขาเองแค่นี้
อืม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 
ใช่ไหมครับแล้วก็เขย่า
อืม
คุณจะได้ความเป็นหอมอร่อยดีมีประโยชน์ที่เนี้ยถ้าเกิดมีตะกอนอยู่ด้านล่างมั่งฉะนั้นเขาออกซิเดชันก็คือเขาเขามีของธรรมชาติไม่ต้องซีเรียส
อ่า
เราก็ค่อยๆรินไปสุดท้ายแล้วก็พากรองหรือทิ้งไปก็ได้
อ่า อ่าอ่า
แล้วห้ามสต็อกไว้นานครับอย่าซื้อไว้ใช้ของดีไปซื้อเก็บเป็นลังๆ
อ่า
ความหอมเขาจะลดหลั่นลงความหอมนั้นรักษาคงตัวอยู่กับน้ำด่าง
อ๋อ สักขวดสองขวดพอได้เนาะ
เขาจะไม่บูดไม่เน่ากลิ่นก็หายช้าที่สุดขวดสองขวดพยายามซื้อใหม่ๆนะ
อ่าอ่า อ่า อ่าอ่า
ไปฝากอะไรก็จะไปสต็อก
อ่าอ่า
ไม่ต้องเก็บตู้เย็นก็ได้ตั้งที่ไม่มีแสงดีที่สุดแค่นั้นเองครับ
ครับ อืมอืมอืม
ครับ วิธีรับประทานก็จบแล้วนะ
อ่าก็ประมาณนี้เนาะ
นี่ ผมแนะนำเลย
อ่า
ใครที่เป็นเป็นอะไรนะกรดไหลย้อนหนึ่งช่วยได้หนึ่งกรดไหลย้อนนี่คุณแก้ที่ต้นเหตุเลย
เหมาะสำหรับอ่า
แล้วก็ไขมันในเส้นเลือดคุณไปตรวจนะก่อนก่อนทานไปเนี่ย
อ่า
ตรวจเสร็จปุ๊บ
ก่อนดื่มน้ำอัลคาไลน์เนาะ
ค่าเท่าไหร่ สมมติในร้อยสามสิบดื่มน้ำคาลายนี่ผสมน้ำไปหมดหนึ่งขวดคุณไปตรวจแล้วมันลดเท่าไหร่
อ่า อ่า
ค่าไขมันชั้นเลวในตัวคุณนะที่มันอยู่ในไขมันในเลือดเนี่ยที่มันไม่โฟลครับ
อ่าอ่า
ก็เกิด แรงดันใช่ไหมเกิดเป็นโรคความดัน
อ่า อ๋อตัวนี้ไปช่วยเจือจางได้
ใช่ครับเราก็เป็นการเราก็หลีกเลี่ยงพยายามยาหมอดีแต่เราพยายามหลีกเลี่ยงไม่ทานเยอะเพราะว่ามันจะสะสมที่ที่ตับที่ไตอะไรเป็นโรคไตเสื่อมเข้ามาใช่ไหมครับ
อ่าอ่า
ก็เลี่ยงได้ก็เลี่ยง
อืมอืม
คุณพกหัวเชื้อไว้ซื้อไปก็พกหัวเชื้อไว้คุณทำงานต่างจังหวัดไปไหน
ไปซื้อน้ำเซเว่นหรืออะไรก็
ปั๊มน้ำมันที่แถมมาก็เหยาะไปหนึ่งสิบซีซีน้ำลิตรขวดใหญ่ๆนะครับ
รินเหยาะเนื้อในเออ เออเออเออ
ครับหวานลิ้นคุณทานสดชื่นขับรถสดชื่นมากอร่อยดีมีประโยชน์แล้วคุณจะติดด้วยนะนะไม่ได้ครับโรคยานี่ติดอย่างกับยาอะไร ยุ่งเลย
<laughs> เออมันไม่ขนาดนั้นหรอกมันเป็นน้ำดื่มดื่มได้ไม่เป็นไร
เดี๋ยว ตายอีก ครับเดี๋ยวก็ว่าผมโอ้ขายน้ำเสพติดอีกโอ้ ไม่ดื่มน้ำธรรมดาอีกไม่ได้นะครับ
<laughs> อ่าอ่าอ่า เนาะ
ครับ
ถ้างั้นเหมาะกับคนที่เป็นเมื่อกี้บอกมีอะไรนะ
อ่าหนึ่งกรดไหลย้อนแค่ที่ต้นเหตุเลย
อ่ากรดไหลย้อน
คุณจะเริ่มดีขึ้นเลยสองไขมันในเส้นเลือด
สอง ไขมันในเส้นเลือดอ่า
ความดันสูง
ความดันสูง
เบาหวาน
อ่า
มะเร็งมะเร็งเติบโตในร่างกายที่
อ๋อ สภาพที่เป็นกรดเนาะเออ
เป็นกรด ตัวนี้เป็นลดเขาเขาเขาไม่ชอบ
เออก็ทำให้สภาพเป็นกลาง
เป็นกลางทีนี้คุณก็ใช้น้ำกัญชากัญชาไปฆ่า
เออ
ที เอช ซีไปฆ่า
เออเออเออ
ก็ช่วยได้ลดเนื้อสัตว์ใช่ไหมครับ
ครับ
สุขภาพที่ดีอย่างน้อยเนี่ยทานได้ลูกเด็กเล็กแดงทุกคนทานได้หมดไม่มีผลเสียนะครับ
อืมอืมอืม
ดีหมด
เออ
อย่าไปดื่มเยอะครับระวังติดผมขอเตือนผมเองผมติดมากเลยพอไป
<laughs> อย่าดื่มเยอะเดี๋ยวติดนะครับ
ไม่ได้ติดต้องพกหัวเชื้อไว้ตลอดต้องสกัดใหม่ใส่ขวดรถไว้เติมน้ำมันมาเหยาะเซเว่นมาเหยาะร้านสะดวกซื้อมาเหยาะ
อ่า เออ
ทานนะครับน้ำมีประโยชน์
โอเคครับเนี่ยนี่คือน้ำอัลคาไลน์นะครับทุกคนเดี๋ยว
ครับ
หลังจากนี้นะครับถ้าใครดูคลิปนี้แล้วอยากจะสั่งซื้อนะครับก็สั่งซื้อมาที่เพจเฮือนซายโท่งนะครับ เดี๋ยวเราจะส่งไปให้นะครับมีขนาด
ครับ ห้าร้อยมิลลิลิตรห้าร้อยมิลลิครึ่งลิตรก็แล้วก็หนึ่งลิตร
มิลลิลิตรนะครับ แล้วก็หนึ่งลิตรนะครับจะมีสองขนาดนะครับให้เลือกเนาะ
สองขนาดครับ ครับ ครับแต่ไม่แนะนำให้สต็อกนะครับ
ไม่ได้นำสต็อก
พยายาม สดๆใหม่ๆไปทาน
เออเออ
กลิ่นจะร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วก็จะลดหลั่นกลิ่นไปเรื่อย
เออเพราะว่ามันสกัดด้วยธรรมชาติเนาะไม่เราไม่ได้ใส่สาร
ๆธรรมชาติ ใช่
อะไรเคมีอะไรนะครับ
กันตกตะกอนเราก็ไม่ใส่อะไรเลยสิ้นแต่น้ำมีตะกอนนิดนึงไม่ต้องซีเรียส
อ่าถ้างั้น เอ่อถ้างั้นมันธรรมชาติล้วนๆแน่นอนธรรมชาติเนี่ยมันก็จะคงสภาพได้ไม่นาน
ครับ ใช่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 
อ่ากลิ่นกลิ่นความหอมของใบเตยก็อาจจะค่อยๆลดลงตามธรรมชาติระยะเวลาเนาะ
ครับ แค่แค่ความหอมแต่เขาอยู่ได้เป็นปีครับไม่ต้องกลัว
เออ เออเออแต่แต่สรรพคุณเนี่ยอยู่ได้เป็นปีนะ
ครับครับ
เพียงแต่ว่าน้องเขาห่วงว่าถ้าเราอยากจะให้มันหอมเนี่ยมันอาจจะอยู่ได้ไม่นานถ้าซื้อไปเยอะเนาะ
ใช่
เออแค่นั้นเอง
อยากให้กินอร่อยอร่อยสดสดเหมือนหมูเนื้อสดอะไรอย่างนั้นเหมือนกันนะครับไม่นานก็ไม่อร่อยบูดบูด
<laughs> เออนะครับโอเคครับทุกคนพอรู้จักสรรพคุณของอัลคาไลน์แล้วเนาะ เดี๋ยวยังไงถ้า ต้องการก็ติดต่อเข้ามาที่เพจนะครับ
ครับ
สำหรับวันนี้ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ